พืชผักผลไม้ของชาวบ้านที่ปลูก ไว้ข้างๆบ้านนะครับ มะพร้าว เห็นไหมครับสวยงามมากร่มรื่น แต่ว่าไม่ได้พามาชมสวนเกษตรพอเพียงนะ พาเพื่อนๆมาชมนี่เลยครับ มุมนี้สวยมากครับ กูเกษม กูเกษม เป็นโบราณสถานปราสาทขอมโบราณครับ สวยงามมากๆเป็นปราสาทองค์เดียวหลังเดียว แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ชิ้นส่วนที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ น่าจะเป็นนาคปักนะครับเห็นไหมครับ นาคปัก ตรงนี้ก็คงจะเป็น บันแถลงนะครับ และตรงนี้ก็เป็นฐานปักรูปเคารพครับ ตรงนี้ก็เป็นนาคปัก ฐานรูปเคารพ มีรูสลักแล้วก็เดือยเสียบลงไปครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลจากกรมศิลปากรนะครับ กูเกษมตำบลสแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูศิลปะขอมโบราณสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก็อายุ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีนั่นเองนะครับ สวยงามมากๆครับ สูงใหญ่มากเลยครับ หินทรายสีเทา หินทรายสีส้มสีชมพูก็มีนะครับผสมกันนะ เราจะสังเกตเห็นรูใน หินทรายเห็นไหมครับตรงนี้เขาก็จะ ปักไม้เสียบลงไปแล้วก็ใช้เชือกดึงในการเคลื่อนย้ายนะครับ บรรยากาศแดดในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ วันเสาร์ที่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตอนนี้ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ของกู่เกษมแล้วนะครับ ก้อนหินแต่ละก้อนใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บันไดห้าขั้นนะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าของมณฑปที่ยื่นออกมาจากเรือนธาตุ องค์ประธานทางนู้นนะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงซุ้มประตูของมณฑปนะครับ กำลังจะข้าม ฐานของประตูมณฑปนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาตรง ฐานประตูมณฑปนะครับ ผังของมณฑปก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างยาวก็ประมาณสองเมตรคูณ ห้าเมตรถึงหกเมตรได้นะครับ ทางนี้ทางด้านทิศใต้นะครับ เราจะสังเกตเห็นรู นี่คือสลัก ที่เดือยของ อาลูกมะหวดหรือว่าลูกกรงของหน้าต่างเสียบลงไปนะ ทั้งสอง ทิศเลยนะครับทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือครับทางนี้ เห็นไหมครับ ประตูสูงมากอ่าไม่ใช่ประตูสิครับหน้าต่าง สูงประมาณสองเมตรได้นะ กว้างก็สองเมตรด้วย หินทรายขนาดใหญ่ครับตอนนี้ผมอยู่ ภายในมณฑปและก็อยู่ตรงด้านหน้าของประตูทางเข้าเรือนธาตุองค์ประธานนะครับ หินทรายแปดเหลี่ยมเสาประดับกรอบประตู ยังไม่ได้แกะสลัก ทับหลังข้างบนก็ยังไม่ได้แกะสลักนะครับ เพราะว่าเป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ กรอบประตูความสูงน่าจะสองเมตรกว่านะ สองเมตรยี่สิบได้ครับ ผมกำลังจะเข้าไปในห้องคันพักคฤหาสน์ที่ประดิษฐาน รูปเคารพที่เป็นประธานของปราสาทหลังนี้ครับ เหลือเพียงฐานของรูปเคารพครับ ลักษณะฐานรูปเคารพก็ทำจากหินทราย ถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูรูปเคารพในลัทธิไสยวนิกาย นับถือพระศิวะเป็นพระเจ้าสูงสุดตรงนี้ก็จะเป็นองค์ศิวลึงนะครับ ล่องน้ำ หันไปทางทิศเหนือนะครับ ล่องน้ำที่เวลาทำพิธีของพราหมณ์นะครับเขาจะราดรดน้ำลงมาแล้วก็จะไหลไปทางทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นทิศ ของ แม่น้ำคงคานั่นเองนะครับ แล้วก็จะไหลลอดไปทางนู่นเห็นไหมครับ เป็นความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตอนนี้ผมอยู่ในห้องคันภคฤหะ หรือว่าห้องเรือนธาตุนะครับ เรือนยอดข้างบนไม่มีนะครับ ดูลักษณะก้อนหินใหญ่กลางเล็ก สลับกันนะครับเพื่อความแข็งแรงในการ รับน้ำหนักนะครับ ดูลักษณะ หินก้อนนี้เป็นลักษณะเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมคางหมู เห็นไหมครับ ร่มรื่นนะ เย็นมากเลยนะครับ แดดจ้าแต่ว่าเมื่อมาปะทะกับก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งผมก็อยู่ในร่มเงาของก้อนหินในห้องเรือนธาตุนี้รู้สึกร่มเย็นมากเลยครับ สวยงามมากๆเข้มขลังครับ ตอนนี้ผมจะออกจากห้องคันภคฤหะ ที่ประดิษฐานรูปเคารพครับ มาที่มณฑป และกำลังจะออกจาก ตรงนี้ไปนะครับ บรรยากาศโดยภาพรวมครับ บริบทที่ล้อมรอบ กู่เกษม ปราสาทขอมโบราณหลังนี้นะครับ ทางด้านทิศเหนือเป็นโรงเรียน คลองเตยชื่อโรงเรียนนะโรงเรียนคลองเตยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในบ้านคลองเตยนะครับ ตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ใกล้กับเส้นทางสามศูนย์สี่ ถนนเส้นอำเภอปักธงชัยไปอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เส้นทางสายหลัก ที่จะลงไปทางด้านภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับจากที่ราบสูงภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมาจะเดินทางไปที่ อำเภอวังน้ำเขียวในเขตโคราชและก็ต่อไปที่อำเภอกบินบุรีของจังหวัดปราจีนเข้าสู่ทางด้านภาคตะวันออกของประเทศไทยนะ เดินทางเส้นนี้ครับแต่ว่า ไม่ได้ติดถนนสามศูนย์สี่นะแยกมาทางด้านทิศตะวันออกนะครับหรือว่าถ้าเรามุ่งหน้าไปทางอำเภอวังน้ำเขียวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะครับก็จะมาถึงบ้านคลองเตยแห่งนี้นะครับ ก็มาเที่ยวชมกู่เกษมปราสาทขอมโบราณที่ยังสร้างไม่เสร็จเป็นปราสาทหลังโดดหลังเดียวนะครับ อยู่ใจกลางของหมู่บ้านสวยงามร่มรื่นมากครับ เราก็จะได้เห็นเศษ ก้อนหินที่มีขนาดใหญ่มหึมา วางกระจายกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนจากองค์ปราสาท นะครับ แล้วก็แวดล้อมไปด้วย ต้นกล้วยต้นมะม่วงต้นน้อยหนา ต้นขนุนนะครับ มะพร้าว สวยงามมากครับ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะเที่ยวชมครับ